ณ ทุ่งหญ้าแสนกว้างใหญ่ มีแมวน้อยสีขาวตัวอ้วนกลมชื่อลูลูก้า เท้าและหางของมันเป็นสีเทาอ่อน ดวงตาสีฟ้าสดใส ลูลูก้าคิดว่าตัวเองเป็นนักผจญภัยตัวยงที่ซุกซนที่สุด วันหนึ่ง ลูลูก้าได้พบกับเพื่อนใหม่ เป็นช้างน้อยใจดี ทั้งสองจึงท้ากันเล่นๆ ว่าใครจะเก็บมะม่วงลูกโตบนยอดไม้ได้ก่อนกัน ลูลูก้าพยายามปีนป่ายขึ้นไป แต่กิ่งไม้ก็ลื่นเกินไป ส่วนช้างน้อยใช้งวงยืดสุดแขนก็ยังไม่ถึง ทั้งสองมองหน้ากัน แล้วก็หัวเราะคิกคัก ในที่สุด ช้างน้อยก็ย่อตัวลงให้ลูลูก้าปีนขึ้นไปบนหลัง แล้วค่อยๆไต่ไปตามงวง จนเด็ดมะม่วงลงมาได้สำเร็จ ทั้งสองแบ่งมะม่วงกินกันอย่างเอร็ดอร่อย และได้เรียนรู้ว่าการเป็นเพื่อนและช่วยเหลือกันนั้น สนุกและดีกว่าการแข่งขันกันตั้งเยอะเลยนะ